มันติดต้นยางนาไม่ยอมดับเลยด้วยมันมีน้ำมันอะ ทำไงดีมันเป็นโพรงแบบนี้แล้วก็มี น้ำมัน มันก็เลยติดไม่เลิกเลยเพราะว่ามันมีน้ำมันอยู่ ต้องไปเอาน้ำมาดับอ่ะ เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปเอาน้ำมาดับ ต้นสูงเลย ต้นยางนานี่คือสมัยก่อนนะเขาจะบากเป็นลูกสามเหลี่ยมแล้วก็เอาใบไอ้เปลือกเสม็ดน่ะมาชุบน้ำมันที่ย้อยลงมาจากที่เราลอยบากกันน่ะมาทำขี้ใต้ เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำมาดับก่อน4 โมงกว่า5 โมงแล้วพี่เพนมาหาแว่นเนี่ย เจอต้นยางยังมีฟันไหม้อยู่เลย เดี๋ยว ไปเอาน้ำมาดับ เอาน้ำมาราด กำลังคึกเลยนี่ใช่ไหมเสียงดัง ราดไปก่อนน่าจะถ่ายเสียงก็เลย เดี๋ยวมันมีในรูนี่ ดีนะที่พอให้เอาขั้นมา ถ้าเทช่วมเดียวซูนมดไม่ ยังติดอยู่เลยอ่ะน้ำหมดแล้วอ่ะ มันไปเอามากันนอกอีทีไม่ได้ ไปมันไปเอาอีทีมันยังรุยรุยอยู่เลยไม่ได้แล้วดับสนิทแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูอีกที แต่ว่า เนี่ยมันมีควันขึ้นอย่างเงี้ยไม่รู้ ที่ราดน้ำตรงนี้ก็ดังชี้ชี้ชี้เลย ใส่ต้องมาอีกรอบนึงยังมีเสียงอะ ตรงนี้อบต.เขาเอาออกให้นะคะดู ไม่งั้นก็ลามต่อ ที่พี่เพนกระทืบกระทืบอะ มันเป็นใบยางแบบนี้ไงใบยางนาค่ะ มันก็เลยติดไฟแบบอย่างดีเลย เจอแล้วแว่น20 บาท แต่ว่าไม่มีก็แบบไม่มีแว่นทำคลิป มองอะไรไม่เห็น 5:40 น.มาส่องดูแผลเมื่อวาน เยอะมาก นี่หลายทั้งขาเลย หลายพอยต์หลายพอยต์ <laughs> สาวขาลาย